เอาเบิ่ง เค้กวันเกิดให้น้องครับ ไม่รู้ว่ามันถึกใจมากกันไดดอก เดาๆซุ่มไปเนาะ แล้วเห็นแล้วนะสีอันนี้แล้วนี่ ตัวท็อปด้วยนี่ ดำๆนี่
เฮ้ยวันเกิดใครคุณป้า
เกิดครูแอน
ว้า
เอาคือเร็วแค่พูดไม่นี่เอา
ป้าป้าป้าเนี่ย
เอาอันนี้ติดคู่อันนี้ก็ติดเหรอ เดี๋ยวไปเขาไปก่อนเป็น Happy Birthday
อืม ลม อะไรเทียนสามแท่ง
อ่ะปิดไฟปิดไฟ
ไหม พี่เปมเร็ว
เราไม่ได้เสียงครับ ตัวออกมุกเอานักร้องนะเอานักร้องร้องต่อย
ๆกดตัวไหนอะ เข้าไปไหม
อันนี้คือสามสามสิบ
เข้าเลขสาม
เอาน้องขอน้องขอ น้องขอพี่นี่อ่านเอาดิมึงอ่านดูดิอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
น้องแอนจากพี่โอพี่นิด
เออ
ไอ้ไปซื้อไปเนาะว่าอีสานได้เนาะ
เอาไปไปไป สวยด้วยเก่งฉลาดสาธุ จะขอพรอะไรก็ขอจากพี่โอกับพี่นิด
เออ